รถ TOYOTA REVO โฟร์ Wheel สายลุยพร้อมวิ่งงานไม่หลักหมื่นยืนหนึ่งเรื่องความแข็งแกร่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีรถนะคะ ดีๆ มานำเสนอคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะกำลังถามหาอยู่มากมายเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะหน้าหล่อนะคะ ตอนเดียว โฟร์ Wheel ของเราคันนี้นะคะเรียกได้ว่าไปไหนไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขึ้นขึ้นสวนนะคะ ลงห้วยนะคะ หรือพร้อมบรรทุกนะคะ พร้อมลุยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมาอย่างแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวเราแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพโฉมหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ TOYOTA Hilux Revo นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด เจ นะคะ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นปีค่อนข้างจะใหม่อยู่นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีโลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะสำหรับไฟหน้าของเขานะคะ คันนี้ก็ส่องสว่างได้ไกลนะคะ เป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะคะสำหรับด้านหน้าของเขาก็สวยหล่อเดิมๆนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีตัวรถก็เป็นสีเดิมๆนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ รอบๆด้านข้างหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราปรุงแต่งล้อมาให้เลยนะคะ ปกติจะเป็นในส่วนของล้อกระทะธรรมดานั่นเองนะคะ ออกมาจากป้ายแดง แต่คันนี้เราแต่งล้อมาให้แบบสวยๆนะคะ ขี่บนท้องถนนถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ล้อใหญ่มากๆเลยนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของล้อเป็นยางแม็กซีดเลยนะคะ เป็นปีใหม่ยางใหม่แม็กใหม่นะคะ เป็นลายลูกโม่นะคะ สวยๆตรงนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าสวยหล่อแบบนี้นะคะ ต้องถูกใจใครๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองพันแปด นะคะ สองจุดแปด นะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนั่นเองนะคะ เป็นไฟเลี้ยวทับทิมนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ น้องแป๊บก็ปรุงแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นในส่วนของบันไดข้างนะคะสำหรับคนตัวเล็กๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ ในเวลาขึ้นรถนะคะ เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ก็มาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ โดดเด่นมาครบวงจรมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ล้อทั้งสี่ล้อก็เป็นในส่วนของล้อลายลูกโม่นะคะ เป็นยางแม็กซิสทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้น้องแป๊บบอกได้เลยนะคะว่าเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าสภาพตัวรถนะคะเดิมๆไหมนะคะนี่เลยนะคะอย่างอื่นน้องแป๊บก็เปิดให้ดูกันเห็นแบบจะๆเลยนะคะก็มีอาร์คนะคะรอยอาร์คแต้มอยู่นะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะรถไม่มีรอยนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนเลยนะคะดูได้เลยนะคะสภาพเดิมๆนะคะถ้าเราจะชมในส่วนของสภาพด้านข้างว่าเดิมๆไหมนะคะเราดูอาร์คตรงนี้ได้เลยนะคะมันจะมีเหมือนรอยแต้มนะคะเป็นวงกลมวงกลมนะคะสามารถดูได้เลยนะคะรอบๆนะคะกระบะหลังตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo ของเราคันนี้นะคะก็เป็น สี่คูณสี่ นะคะมีในส่วนของ Diff Lock มาให้เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะบอกได้เลยว่าสภาพด้านหลังของเขาก็เดิมๆนะคะสีเทาดำเดิมๆจากโรงงานนะคะอาร์คแต้มสีก็ยังมีให้เห็นแบบเป็นจุดนะคะนี่เลยนะคะยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกนะคะด้านหลังมาให้ด้วยและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่ากันชนหลังนะคะแต่งแบบออฟโรดสวยงามมากๆนะคะพร้อมลากจูงนะคะสิ่งของหรือภาชนะนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะอยากจะได้คันนี้บอกได้เลยว่ายอดมากๆเลยนะคะพร้อมปรุงแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะคะแล้วก็มีในส่วนของแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะคะกระบะหลังของเขานะคะของ Toyota Hilux Revo นะคะบอกได้เลยบรรจุนะคะ ภาชนะหรือว่าพืชผลทางการเกษตรนะคะได้เยอะมากๆเลยนะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพช่วงล่างกันบ้างนะคะเดี๋ยวตามไปเลยจ้า เดี๋ยวน้องแป๊บพามาชมในส่วนของสภาพช่วงล่างกันบ้างนะคะบอกได้เลยว่าช่วงล่างของเขาสวยงามเดิมๆเหมือนรถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถมือเดียวแน่นอนต้อง คงทนความสวยอย่างแน่นอนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแหนบนะคะโช้คหรือว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะคะล้อยางสแปร์ก็เป็นล้อยางใหม่นะคะถือว่าช่วงล่างของเขาดีมากๆเลยนะคะเหมือนลูกค้าเก่านะคะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพภายในกันบ้างนะคะบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะสวยงามนะคะภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะดูน้องแป๊บนั่งเลยนะคะเบาะของเขานะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะมาโทนเข้มดูแลรักษาง่ายนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยสีก้านนะคะมีในส่วนของ เอส อาร์ เอส Airbag นะคะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแล้วก็มีที่นี่เลยนะคะเนินเข่าตรงนี้ของเรานะคะมีทั้งหมดสามจุดนั่นเองนะคะถือว่าความปลอดภัยมาครบกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยนะคะน้องไปบอกได้เลยว่าเลขไมล์อยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ ร้อยแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่ารถปีนี้นะคะ ค่อนข้างจะใช้น้อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าเขาซื้อไว้จอดก็ไม่รู้นั่นเองนะคะ สภาพอื่นๆนะคะ นี่เลยนะคะ คอนโทรลกลางนะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันแอร์นะคะ ระบบต่างๆนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo หัวเดี่ยว โฟร์ Wheel คันนี้นะคะ แน่นอนเราต้องมีปุ่มปรับ โฟร์ Wheel อย่างแน่นอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของ เอส สอง นะคะ เอส สี่ แล้วก็ แอล สี่ นั่นเองนะคะ เหมือนเราขี่ถนนปกติเราก็สามารถใช้ เอส สอง นะคะ หรือว่าเราจะ ขึ้นขึ้นเนินหรือว่าขึ้นดินทรายอะไรแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น เอส สี่ นะคะ หรือว่าที่ธุรกันดารก็ใช้เป็น แอล สี่ ได้เลยนะคะ เราสามารถใช้งานกันแบบได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของปุ่ม Diff Lock กันบ้างนะคะ แน่นอนว่า Revo ของเราก็จะมีในส่วนของ สี่คูณสี่ Diff Lock นะคะ เหมือนเวลาเราติดลมนะคะ ล้อติดลมอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกดปุ่ม Diff Lock นี้ได้เลยนะคะ เพื่อใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะหก สปีดเลยนะคะ คันนี้ถือว่าได้เกียร์ใหม่นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าโอ้โห สภาพห้องเครื่องใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวแน่นอนนะคะ การดูแลรักษาของ ลูกค้านะคะ ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด นะคะ ตัวเครื่องเดิมๆนะคะ คานเดิมๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คันนี้ถือว่าเดิมๆมากๆเลยนะคะ มีในส่วนของแผ่นเพจมอกนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ แผงกันความร้อนเราก็มีมาให้ครบด้วยนะคะ อาร์ตแต้มทรง อาร์ตแต้มสีนะคะ มีมาให้ครบทุกจุดนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ แล้วก็สภาพตัวรถนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo หัวเดี่ยว โฟร์ Wheel สี่คูณสี่ Diff Lock ของเราคันนี้นะคะ อาจจะโดนใจใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหารถทำงานทำเงินนะคะ พร้อมบรรทุกนะคะ พร้อมวิ่งงานพร้อมลุยเข้าสวนนะคะ ลุยน้ำได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด เจ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ใหม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ น้องแป๊บก็ได้พาคุณลูกค้านะคะ ไปชื่นชมมาทั้งสภาพภายนอกสภาพภายใน แล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ให้เห็นว่าตัวรถนะคะ เป็นตัวรถเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ แล้วก็เรามีนะคะ แต่งหล่อมาให้ด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าสวยแข็งแกร่งอย่างเดียวเราแต่งหล่อนะคะ เพื่อพร้อมลุยแน่นอนนะคะ เราก็แต่งมาในส่วนของล้อแม็กลายลูกโม่บันไดข้าง แล้วก็กันชนหลังแบบแต่งออฟโรดนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ คันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ แต่งสวยสไตล์ออฟโรดมาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะน้องแป๊บขอชมเลยนะคะ ว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะคะ ประวัติดีจัดฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 สำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย